สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแมวส้มไทยดังไกลนั่งชิวจัดจนต่างชาติเอ็นดูแห่ถ่ายรูปแห่ให้ทิปกันยกใหญ่ถือเป็นไวรัลน่ารักน่ารักจากมาเลเซียเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์ภาพวิดีโอของเจ้าเหมียวสีส้มตัวหนึ่งที่กำลังนั่งชิลอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวทำเอานักท่องเที่ยวคนอื่นๆแห่รุมถ่ายรูปเจ้าเหมียวกันยกใหญ่โดยเจ้าเหมียวสีส้มตัวนี้นั่งหลับตาอยู่บนเก้าอี้แทบไม่ต้องขยับตัวมากก็มีคนมารุมล้อมคอยถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอแถมบางคนยังหยอดเงินให้เจ้าเหมียวอีกด้วยต่อมาคามินหนุ่มเจ้าของวิดีโอได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขามักจะจัดทริปเดินป่าเป็นประจำวันนั้นเขาได้ไปเที่ยวที่คูนุงซีลีปัดดินแดนขุนเขาแห่งทะเลหมอกจุดชมวิวแดนใต้ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเบตงของประเทศไทยเขาอธิบายเพิ่มว่าเขาไม่รู้ชื่อของเจ้าเหมียวส้มตัวนี้มันอาศัยอยู่บริเวณที่ตั้งแคมป์มานานและเงินที่มีคนบริจาคก็จะถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์หรือเป็นค่าอาหารให้กับมันอยู่เสมอขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ